สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุกในช่องครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุกจะมาแนะนำคุณครูทุกท่านในการสร้างแบบทดสอบโดยใช้ Google Form นะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราล็อกอินผ่าน Google หลังจากนั้นไปที่คำว่าแอป Google นะคะ จะอยู่ด้านบนมุมขวา มีจุดอยู่ 9 จุดกดเข้าไปหลังจากนั้นกดคำว่า Drive นะคะ เมื่อเข้ามาใน Drive ของเราแล้วให้ไปที่คำว่าใหม่ ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ กดเข้าไปแล้วเลื่อนไปที่คำว่า Google Form แล้วเลื่อนขวามาคำว่าแบบฟอร์มเปล่านะคะ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อแบบทดสอบของเราได้เลย เดี๋ยววันนี้จะตั้งเป็นชื่อเรื่องว่าแบบทดสอบเรื่องการวัดความยาวนะคะ ตรงคำว่าคำอธิบายแบบฟอร์ม เราสามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่เข้าไปด้วยเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เมื่อเราตั้งชื่อแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างคำถามกันเลยนะคะ คำถามที่ 1 จะให้เป็นคำนำหน้าชื่อ จะใช้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะคะ ให้เด็กสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อันแรกก็จะเป็นเด็กชาย อันที่สองก็จะเป็นเด็กหญิง สองอย่าง เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าจำเป็น เพื่อที่จะเวลานักเรียนตอบ ถ้านักเรียนไม่ตอบคำถามนี้ก็คือไม่สามารถบันทึกแบบทดสอบได้นะคะ ต่อไป ถ้าเราจะเพิ่มคำถามไปดูแถบด้านข้างฝั่งขวามือนะคะ ตรงคำว่าเครื่องหมายบวกจะเขียนคำว่าเพิ่มคำถาม กดเลยก็จะมีคำถามถัดมาให้เราเขียนนะคะ อันต่อไปชื่อ สกุล ชื่อสกุลเราก็จะเปลี่ยนเป็น คำตอบแบบสั้นๆนะคะ ให้เด็กพิมพ์ชื่อนามสกุล แล้วให้เรา กดด้านล่างเลื่อนให้เป็นสีม่วง เพื่อที่จะเป็นคำว่าจำเป็นนะคะ เมื่อเราเลือกจำเป็นคำถาม ตัวนี้ก็จะมีดอกจันสีแดงๆ ถ้าไม่ตอบคำถามนี้ก็จะไม่สามารถบันทึกแบบทดสอบได้นะคะ ต่อไป ถ้าเราต้องการเพิ่มเป็นเลขที่ด้วยก็ได้ หรือว่าเราไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำถามเลย คำถามเกี่ยวกับแบบทดสอบเลยนะคะ เราก็กดคำว่าเพิ่มคำถาม เพิ่มคำถาม เราสามารถใส่คำถามเป็นรูปภาพได้ จะมีให้เลือกตรงนี้นะคะ เป็นรูปภาพให้เรากดเข้าไป แล้วเราก็แทรกรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำถามตรงนี้เลยก็ได้ และอีกหนึ่งวิธีสามารถ Copy ที่เรามีอยู่แล้วมาวางได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ Copy เลย แล้วก็วางได้เลยนะคะ เราก็จะได้คำถามเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะให้นักเรียนตอบแบบไหน แบบเป็นคำตอบสั้น หรือว่าเป็นการบรรยาย หรือว่าหลายตัวเลือก หรือว่าทำเครื่องหมาย ทำเครื่องหมายเนี่ยจะสามารถเลือกได้หลายคำตอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาเป็นหลายตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวจะ Copy Choice มาเลย ก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าจำเป็นนะคะ แล้วเพิ่มคำถามเพื่อที่จะขึ้นข้อที่2 ไป Copy คำถามที่2มาได้เลย ก็จะได้2คำถามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มคำถามได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างแค่2คำถามก่อนนะคะ อย่าลืมกดคำว่าจำเป็นด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะลืมตอบนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าลักษณะแบบทดสอบที่เราทำ จะเป็นลักษณะใด ให้เรากดมาที่ตรงรูปตานะคะ ก็คือเป็นการแสดงตัวอย่าง แบบทดสอบของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้ามีดอกจันสีแดงก็คือเป็นคำว่าจำเป็น ไม่ตอบไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไป ถ้าเราต้องการให้นักเรียนสามารถรู้ผลได้เลย รู้ผลคะแนนได้เลย วิธีการง่ายๆนะคะ ให้เราไปที่คำว่าตั้งค่า การตั้งค่าเป็นฟันเฟืองอยู่ด้านบนข้างๆคำว่าส่งนะคะ กดเข้าไปเลย แล้ว เราก็มาตรงคำว่าแบบทดสอบนะคะ ให้เราเปิดตัวนี้ ทำเป็นแบบทดสอบ เปิดให้เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นด้านล่างก็จะเป็นว่าประกาศคะแนนหลังทันทีหลังจากส่งคำตอบหรือว่าภายหลังจากการตรวจสอบด้วยตนเองแล้วนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย เดี๋ยวอันนี้จะเปิดเป็นทันทีหลังจากส่งคำตอบ ผู้ตอบสามารถดู คำถามที่ตอบผิด คำถามที่ถูกต้อง หรือว่าค่าคะแนนได้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เด็ก ดูคำถามที่ตอบผิด คำถามที่ตอบถูก หรือว่าค่าคะแนนได้ก็ให้เราติ๊กแบบนี้เลย ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ผู้ตอบทราบเราก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ หลังจากนั้นคำว่าทั่วไป คำว่าทั่วไปคืออะไร อันที่หนึ่งก็คือเป็นการรวบรวมอีเมล ถ้าเราต้องการทราบอีเมลของผู้ตอบด้วยให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะคะถ้าเราต้องการจำกัดว่าให้นักเรียน 1 คนต่อ 1 อีเมล ตอบได้เพียง 1 ครั้งให้เราติ๊กถูกเลยนะคะ แต่ถ้าเราสามารถให้เด็กตอบได้หลายครั้งเราก็ไม่ต้องกดถูกนะคะ แล้วก็ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังจากส่งได้ ถ้าเราต้องการให้ผู้ตอบแก้ไขเราก็ติ๊กถูก ไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ แล้วก็ดูแผนภูมิสรุปและ ข้อความตอบกลับ ต่อไปการนำเสนอนะคะ การนำเสนอแสดงแถบความคืบหน้า สับเปลี่ยนลำดับของคำถาม ถ้าเราต้องการสับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็ให้เราติ๊กถูกได้เลย หรือว่าเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกจะอยู่ด้านบนมุมขวานะคะคำว่าบันทึกกดเลย เมื่อเรากดบันทึกหลังจากที่เราตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบแล้วจะมีด้านล่าง คำว่าเฉลยคำตอบกดเข้าไปเลยนะคะ 1 ข้อ 1 คะแนนเราก็ให้เป็น 1 คะแนน แล้วให้เราติ๊กถูกตรงที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อใดไม่ใช่หน่วยวัดความยาว คำว่าลิตรเราก็ติ๊กคำว่าลิตร แสดงว่าตัวนี้คือเฉลยนะคะ เสร็จสิ้นเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 2 ตัวย่อของเมตรคือข้อใด ให้เรากดที่ข้อ 2 ก่อน หลังจากนั้นกดที่คำว่าเฉลยคำตอบ ข้อนี้ 1 คะแนนเราก็ให้เป็น 1 คะแนนแบบนี้นะคะ ตัวไหนเป็นเฉลยให้เราติ๊กถูกข้อนั้นนะคะ ขอไข่ถูกเราก็ติ๊กถูกตรงขอไข่นะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า กดเป็นรูปตานะคะ ตัวอย่างก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถเปลี่ยนสีของหน้า Google Form ของเราได้ด้วยนะคะ กดตรงคำว่าปรับแต่งธีมนะคะ ด้านบนข้างๆเป็นรูปตา กดเข้าไปเลยแล้วเราเลือกได้เลยนะคะ ต้องการสีไหน เป็นสีส้มให้เรากดสีส้มก็จะได้ธีมใหม่เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีพื้นหลังสามารถปรับความเข้มได้ อันนี้เข้มขึ้น เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเอาแบบอ่อนๆก็ได้ รูปแบบตัวอักษร รูปแบบตัวอักษรก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ กดเข้าไปเลย ตกแต่ง หรือว่าจะเป็นทางการ หรือว่าจะเป็นขี้เล่น หรือว่าจะเป็นพื้นฐาน เอาแบบพื้นฐานเลยดีกว่านะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลย แค่นี้ก็เป็นการบันทึกรูปแบบใหม่ให้เราแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มตามที่เราเลือกเมื่อกี้เลย เมื่อเราสร้างแบบสอบถามหรือว่าแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดส่งได้เลยนะคะ ตรงคำว่าส่ง กดเลย กดส่งก็จะมีให้เลือกว่าเราจะส่งผ่านอีเมลให้นักเรียนหรือว่าอันถัดมาก็คือส่งเป็นลิงก์นะคะ สามารถส่งลิงก์ไปใน Google Classroom หรือว่ากลุ่ม Facebook หรือว่า LINE ที่เราต้องการให้นักเรียนได้ทดสอบแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ลิงก์อาจจะยาวนิดนึง เราสามารถกดคำว่าตัด URL ให้สั้นลงได้นะคะ คลิกถูกตรงนี้ ตัวลิงก์ก็จะสั้นลงนะคะ แล้วเรากดคำว่าคัดลอก หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปวางในกลุ่มที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการทราบว่าเมื่อนักเรียนตอบคำถามของเราแล้ว จะไปแสดงอยู่ตรงไหนนะคะ แถบด้านบนจะมีตรงคำว่าคำถาม แล้วก็คำว่าการตอบกลับนะคะ ให้เรากดไปที่คำว่าการตอบกลับ ตรงนี้ก็จะขึ้นคำตอบ0ข้อ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครตอบคำถามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองตอบแบบทดสอบดูนะคะ อันแรกเราก็ต้องพิมพ์อีเมล ถ้าเราตั้งค่าให้นักเรียนใส่อีเมล ก็จะต้องพิมพ์อีเมลของนักเรียนแต่ละคนด้วยนะคะ เวลานักเรียนตอบ หลังจากพิมพ์อีเมลเสร็จแล้ว ก็จะติ๊กคำนำหน้าชื่อนะคะ แล้วก็ชื่อสกุล ข้อใดไม่ใช่หน่วยวัดความยาว ถ้าเด็กตอบคอควายก็ติ๊กถูกตรงคอควาย ตัวย่อของเมตรคือข้อใด สมมุติว่านักเรียนตอบกอไก่ก็ติ๊กกอไก่นะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าส่ง อีเมลไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนนะคะ ก็คือถ้าตัวไหนที่เรากดจำเป็นจะมีจุดสีแดงแบบนี้ทุกที่เลยนะคะ เมื่อเราตอบเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบครบแล้ว กดส่งได้เลย ตอนนี้แบบทดสอบของเราก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะคะว่าคำตอบที่เราส่งไปเมื่อกี้ขึ้นหรือยังนะคะ เรามาดูตรงคำว่าการตอบกลับ การตอบกลับก็จะเด้งแจ้งเตือนว่าเป็น 1 เลข 1 ตัวนี้แสดงว่ามีการตอบกลับ 1 คนนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการทำให้เป็นเหมือนใน Excel นะคะ ให้เรากดตรงสีเขียวๆตรงนี้นะคะคำว่าสร้าง Spreadsheet นะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าสร้าง Spreadsheet ใหม่ หรือเลือก Spreadsheet ที่มีอยู่ ตอนนี้เรายังไม่มีเราก็กดคำว่าสร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ กดสร้างเลย เมื่อเรากดสร้างเรียบร้อยแล้ว ไฟล์เวลานักเรียนตอบกลับก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้ให้เราเลยนะคะ อันแรกประทับเวลา ตอบวันไหนเวลาเท่าไหร่ ที่อยู่อีเมล อันนี้ก็คือตอนที่เราติ๊กเลือกว่าให้นักเรียนใส่อีเมลด้วย ก็จะขึ้นอีเมลคนที่ตอบกลับมาให้เรานะคะ ต่อไปคะแนน ด้านหน้าคือคะแนนที่นักเรียนได้ ด้านหลังคือคะแนนเต็ม แสดงว่านักเรียนคนเมื่อกี้ตอบมาได้คะแนนเพียง 1 คะแนนในทั้งหมด 2 คะแนนนะคะ เด็กหญิง แล้วก็ชื่อสกุล ข้อที่ 1 นักเรียนคนที่ 1 ตอบว่าอะไร ตอบข้อไหน ก็จะขึ้นให้เราดูแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย กดแชร์ไปใช้ได้เลยนะคะ หรือว่ากดแชร์ไปให้ผู้อื่นก็ได้ สำหรับวันนี้มาแนะนำวิธีการสร้างแบบทดสอบโดยใช้ Google Form เหมาะมากๆเลยสำหรับการเรียนออนไลน์ในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณครูท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ